อาได้เพลเดมมาตอนกันนะนี่กินม่กินนั่นแล้เนะาะ <laughs> มามาบ้านน้องสายฟ้าในมีแต่แนวเพื่อกินแน่พี่น้องเลยไปตามมาดุดุในน้องสายฟ้า <laughs> เป็นตาต้อนรับจ่บหรือเป็นตาไม่เยอะเรือหมา <laughs> <laughs> มาถ้าเลยก็เอาอมมาเพื่อกินแล้วเนาะ <laughs> น้องสายฟ้าวัดจัดเต็มเามั่น, <laughs> เ,นเพื่อได้เพลเดมมาเพื่อกินไปเพี่น้อำเบ็ดนี่ก็อเขาม่ชักตลอดเขาไม่ได้เลยสบาย เบ็ดเสื่อมมันเมดไหวเห็นนะเขาเดียวประมาณชั่วโมงหนึ่งลงคลิปนี้มดหลดมันฮอนเอ้าอมาด้วยคนเอ้ยสมัครกับเคนอลูบหลังลูบหลังมาด้มามาด้วยมาด้มาด้มดาได้มมาแด้มาไดง แดงเทิ่ง <concealed> น้องเคยข้าไม่ได้กินแล้วตินี่ยจะกินได้ยังเจ็บท้องจะเจ็บท้องยากเด้กินกนมนะนมสดแล้วกัมรงจะกั่กินซื้เพิมมะดง มันยอกมาม่นะกิไน่ปุ่มลงขานน้องนอนตอนนี้อะไปนองตอนน้นองสายฝากกำลังหิวเข่าจะได้กินน้มแทนเข่าเัน น้องบริไดฮิวดอกแต่ว่าอยากซื้อๆเพื่อนอะบริไดกินเข่าเที่ยงต้นนี่ก็ะบายบาย20แล้วเพื่นอนๆน้องกินน้ำกันได้กินบน้อดได้หมดเยกินน้ำกันอยู่ดอกเอานมมีน้มให้กินเพื่อนคือก็แบบกินแหละฮะเอ้ยอยากกินเนี่ยอาให้เธอเราชงเลยสิปลาจุ nẹp bông nữa. Nên chị ăn ăn hàn hay miêu đâu? ăn miêu, phấn nhóc fan, phấn ma soi, bên nào? fan là đấy. fan. Này,

ก๋วยเตี๋ยวเลยอยา่อดนน็ตกัน้ที่เรามองมาให้มันดีแบบข้าวใ่บ้านหเล่แง่เน้ะบอกอย่าซ้ออย่าซ้อกลับซีนกลับซีนโอ้ะโอ้กินลับซีนไม่ซื้อเสื้อมาเนี่ยค่ะซื้อมาทำไบไม่ก mm ินอยากกินขา จะเยอนยเลยกินเลยกินก้นเ่รอไม่ได้พัดลมแม่หรือว่าัดลมคือพัดฮอนไนม่อือพัดอาการฮอนเลยกินนลแม่มันยอนะาอฮ้อนนะาอฮอนเหมือนเราโอ้ยแม่เจ้ามันไม่เยอะกินนะอาหนะวบาเย็นเลยนะเย็นมาก มันจะกินอาหารแบบบ้านๆเข้าแล่เมียวกันเลยมันบบมากินแบบมันอันนั้นมันโบจนโบมีหอดกระดูกหัดอันนั้นมันคั่นข้าวก็คือกับข้าวต้มนั่นแหละต้มข้าวระวังเด้อยไก่น้อยตรงตาโตจะเกิดข้าวมันไก่น้อยมันสิมันเไปกินไก่น้อยเยอะนี่เยอะเยอะนี่ต่อยกันนจ่อยกันต่อยกันจ่อยกันกินได้กินได้ครับโบได้แต่โบกินงับอ่ากินก็กินสิออกิน กินเป็นมูสไส้ฟ้ากินเป็นมูสายฟ้าปีงไก่จนแห้งครับเอ้ยห่านเลยห่านเดิมเองจะคว้านทำขึ้นนั่งเถิงพี่ตี้ขึ้นนั่งเถิงนะไออิ่มเหรอมันจะไม่เยอะปานเลยนะน้องปีงไก่จนแห้งตูดขนมันนี้ก่อนเิ่งมคนนี้สั่ำไปกินเพิ่นเอามาให้กินได้ไหมอืมเอานมมาให้กินอีกแล้วนมกามาให้กิน เไก่มันคือตัวแสบใช่ปะจางนะเดี๋ยวให้กท่นแหละมัซกว่าเพิ่ปีนไก่ดนให้เลือกใหเลือกปีไกเจ้ายกเป็ตัแรกนะแดงปลอยอย่จะบังไว้ในึ่งมสน่งามทางเหนือทางใต้ขึ้นเบียนี่อ่ะตัวนี้แ่บกว่าสมบณเป่เข้ม ัน okay. ีู้เาี่าาบวาตัวนี้มันเะอ่อนวานนะตัวนี้นู่วพยายามน้าอยากน้ำเนี่น้ำน้ำดูได้น้ำเป่าแล้วได้คุณน้ำเปล่ากินน้ำไเหอน้ำเปล่าได้ชอบชอบจเกิดแต่แมวแลสายฟ้าเอ้ย ให้มันกินน้ำเนาะข้าเชียร์อย่างเดียวยามไยามไม่เล <laughs> ่นแวมวได้กินม,มนกินน้ำกอนนแค่เขาบมา้าน,นองสาฟ้า เป็นอนันอุ่นเข้านึ่งเข้าเองนี่นี่ครับแก้วบะยอโอ้ไป็นแล้ว <c oughs> ข้าวไร่โอ้ยน้องใส่ผ้า <c oughs> บ่มีน้ำใส่อีกแล้ว <c oughs> ข้าวแล้วเจ้าข้าวบ่มีข้าวดีนะ้าลุดเสยเนาะบ่อยู่มีแต่ข้าวหายบ่มีข้าวนี่จะเถื่ออืมล่างเนาะ ดาวนองมาบ่มีข้าวดีเมื้ออื่นกินมือ่ทะเือแน่เฮาต้องมาเท่าเด้แรงจะแลงกินมือล่ะโอ้กำลังว่าสิมาตูดนําเมื่อแรงเลยเด้อค่ะบ่มีข้าวดีเมื้ออื่นมื้ออื่นโหเมื่อขับมาบ่มีข้าวดีเมื่อแรงก็สินอนพี่เลยเนาะแม่นโอ้ยนอนกินน้ําแด่เออเงินลืมๆลืมเงินนะมลืมโทรศัพท์อะไรเพราะไสมันซื้ออันนั้นกินนึงนี่ซื้ออันนี้ เราอดีสา่าม่อตอนมานทตอนแสดงดีว่ยอมได้ <c oughs> <c oughs> แล้วเหรอแล้วเอาดีเด้อมันหนักมันับได้มันนัมันับได้อันนี้นาเธอ่าสาแ,แปดสาแปดเขาเอาอะไรวะนี่เขาเขาสาส เสื้อทออยู่บ้านนี่ค ah okay. no, ือว่ามันแพงตัวเมื่อนาได้ซื้อถอดมาไม่ได้ซื้อดักตัดเอาแค่นั้นมันมีรู้ทักทอยดีๆไาขันว่ามีไฟแปลงเด้อปไฟแปลงหน่อยมีเลยบอกขันแปลงมาอนี่ะแปลงได้ตัดทอหน่อยใส่เลยแต่ยานนองเห็นรุดอีกมัรุดกานมันรุดจุดลลงไปุ่มเนาะการมันรุดเนี่คือมันรุดลงเลื่อยๆอะหัง ยังจะสูงอีกอมใอมนะ้กินตะแรงเฮ้กินตะแรงเด้ออ้าะนงบกินเอฮะจะกินข้าวแล้วก็มาเลยไปสั้นนะเว้ยไยาสิ่อ่เจ้ามาไเแท้ากับบาต่อขีุ้ย้าขเบ่งปะดินหนาเห็นบ้นโตโอ้อันน้ก็อันนี้ เข็นมากเขนมาเข็นมาเทิงปีกินของเขาทีอออาาา๊อกจิง้ามมาตะเลยจะไหนเสื้อผ้าเก็บขี้เียพี่ทำนั่งเคิงนะทำตามะอาบอ้อมบ,าบ้านดเบากัสิครับโอ้ป้ายาเข็นบพอแล้วมันจะคลั่งไป,ไปเป็นยังเช็ดมมสุกอันนี้มสุกขู่จาะซ้ายหนึ่งจซ้ายหนึ่งเห้เขนดิมาหากนะเดบเนะิรนโทมาาก่อน ยงินเสียงบอะซฟเพอเได้โทรมาฮะสาฟ้าน <c oughs> ี่เพเลยสายฟาโทรหาว่านัน่นไ <c oughs> อยู่ตรงกันเอะเออยู่ตรงกันเนาะสายฟากินเข่าแล้วบ่อยู <k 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 vale> <k 是是่ตรงกันเอออยู่ตรงกันเนาะวางกันมาอยู่ไกลเปิดประตูหาอยู่ไกลก็ต้องเข้าโอยอยู่ไกลก็คืออยู่ใกล้เนาะอยู่ใกล้ก็คืออยู่ใกล้บ่อยู่ใกล้จะยังกินหอดบ่กินยังไง กินคือคือหมายังจะน้ำ้วนอน้ำัวพแม่ขนมน้ำมัวเจะแบบขนมอหนังกินตุเรียนครมันจะกินคิ้จืดปกินตเรียนไม่ต้องมินมินนี่แหละยนจะบ่มากินมาตุเรียนโอ้ข้าโพดข้าวโพดตุเรียนก่กินเรอเมนมแซมันคิ้วอะ บหมาะมากนะหมอดไว้สิลมตัวนี้แห้งกว่าเรียกแบบพัดลมจะกั๊กเนี่ยมันปีนเองอนะ

ป ock, ้าน in ั่งตั้งแต่ห้ิงจนลืมแร้ว่ะลืมนั่งว่สายฟ้า่าลืมนั่งเหมือนไนป้าฮ้อนไปนี่เป็นตาอาบน้ำในสายฟ้าป้าน้ำนอนน้ำบ่อน้ำบอดานน้ำบอดานเดี๋นี้อาบน้ำเมื่อบังดหนตีห็่บอกสายฟ้าเออเออจะมาให้จะลงไว้ เาไปไกลไม่ได้่เลยจนคุมเงินได้เดี๋ยวไปวิตตาเอาอแวบเลยวเข้าไปเลยแล้วเขาเอาข้าเดียวเน่เลยจเอาคืาเไอใส่หไปแล้วลายชมต่นไหมต่อหะ่อเป่าเาก็ยัองจอดอไรเนี่ยบุญยานมยกันมีขันเดียวยานมีรถเมลอ เขาห่อนี่เด้ปลาลายป่ะลายคือถัามันหนาวจีมาจะเศร้าฮันสีปลาเอาปลาน้องผู้ใดน้องวัดเขาปลาเขาปลาเขาบปาไฮดดอกทางของปลาเขาไม่ร้องเงื่อนเลยนะบ่ได้ถือสูตรมาสงเสื้อกับอะไรเรืดอดเรื่องนี่องแงองแง่ก็อยากอยากลอยลินอย่างเงี้ยอยากแบบลิ่ยนก็เด็กน้อยนี่ใไ่ แอนย่างไปจุ hmm. ้ง <lite> จ <aime> like <bbe> ุงมันกับไปท่านปลาได้ไหมเนี่นมม่แก่ไรไรแกมแกมอ่ะแล้วมันตำมาเลยโมองปลาคาร์นสายฟ้าตอนเจ้าสิมานอนนี่ทำอิดนหนยานพีบอ่ะ ไอเห็นคลิปหนึ่งแม่นนะแล้วจะถือผ้าห่มกลับไปพูนอีกเป็นอะไรมันย่านเลยบะเป็นไทยนอนพู้เดียวขึ้นย่านพี่ได้แบบมันมันบุรีกันทังไม่แบบว่ามันกวงพนนะเป็นสิญญานย่านอ่ันไปทางใดก็คือว่าว้าวมันกวงมันว้าวมันมาคือห้องเค็บแค่เด้ อันนี้ก็ใกล้จ้าบ้านนี่ไข่บดอือเด็ใใกได้ไก่ท่านนี้แหละมันเลีล้ยงไข่แจ้เจ่าบ้านเนาะบัดมันลายไข่ห่านนี่เ,เด้อบอกลา,นะลาย,ลายไข่แล,ล,ล้ะก็ได้อือโอ้ไก่ดีเป็นวสีปั่นเธอชิบเลยนะเพราะว่าคันซื้อกกับแพงแพงไก่เป็นมันตัว670คนในสภาโอ้แซนนี่ได้ซ้ำไก่แนวเต้ได้เนี่ย ไก่แดงไก่พันไข่ครับอ๋ออันนี้นะเออไก่พันไข่ไกตลอดมันมีแมนไก่มันมีแมนไก่แจ้บ้านหอไหมสับ่โอ้ตัวละแสนหกสิบตัวแม่ครับตัวผู้อืมไก่สาวไก่เนี้ยสาวมันคืสวรสดิ์นี่ไก่ไก่ต่อนี่บ่ไก่ต่อวะเนี้ยเลยไก่ต่อได้ไก่ต่อสวัสดิ์เลยถ้าว่าไก่ต้อไก่แดงไก่ต่อไก่พันไข่นี่มันไม่ได้เกิดหัวหันดิหรือวะเนี้ย ไก่มีมันหากินเองไก่เลยโอ้อย่างนั้นเหรออย่างนั้นดิน้องวันสิบห้าเก็บทีเดียวหนึ่งจบนางวอกแก่งกันถ้วมันได้จักคลิปสองนางวอกมันมือดจะทำอะไรไปโอเคไปพี่น้องมาหนี่สิมานั่งทามน้องสายฟ้าม่านนั่นนั่งทามคักบขัดกินปลาเอาคลิปจอลงยูทูบแล้วมันเป็นลงออก นั่งช้างกันแม่เจียงรถนี่ก็ร้ายแรงเรียนปิดเลยไทยเาราเราจะไปจุดหอดักสามอะไรแบตมันสิบเปหรือ่ะป่ะจ้าแล้วมาสามมันก็เลยหอดเดี๋ยวว่าหนงสีทำมน้องสายฟไฟน้องเดี๋ยวเขา,ไป,า,าไปติดตามทรงว่าหนงเราไปลองเลยว่าว่านงสีทามเรื่องพูดเรื่องก,ก่อน เรื่องครอบครัวอ๋อเรื่องครอบครัวสายฟ้านี่เข้าไปติดตามบ้างนะองณเจ้าเลย